เปิดมาลูกนี้ ยังเป็นบอลของเมืองทองครับวีระเทพ ให้ ชิงสวยเลยครับอดิศักดิ์เปิดไปทางซ้ายครับวิลเลียนป๊อปอดิศักดิ์วิ่งมารอในจุดแล้วนะครับแต่ว่าป๊อปยังไม่ให้ ป๊อปเปิดมาเสาสองเจสซี่แตะลูกนี้ย้อนหลังหน่อยวีระเทพคืนมาเจสซี่เปิดไปเสาสองได้โค้งลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห MuangthongUnited 10 คนครับ บุกมานำลีโอเชียงรายยูไนเต็ด1-0ในช่วงทดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้โห ทีเด็ดจริงๆครับวิลเลนป๊อปครับโขเข้าไปครับ ลูกเปิดของเจสซี่เคอร์แรนครับ ลูกโหม่งของป๊อปครับส่งให้ MuangthongUnited ครับมีโอกาสที่จะเก็บ3คะแนนจากถิ่นเชียงรายได้แล้วครับโอ้โห
กำลังจะชนะเกมเยือนเป็นนัดแรกครับเดี๋ยวดูว่าลูกนี้โต้ขึ้นมาจุดเริ่มต้นมาจากปั๊บก่อนด้วยนะครับ
ก็เขาทำชิ่งกับอดิศักดิ์ไกรสอนครับบอลมาถึงเจสซี่คืนให้กับวีระเทพครับ แล้วก็เจสซี่เคอร์แรนครับเปิดไปที่เสาสองแล้วก็อยู่ตรงนั้นครับโขเข้าไปเต็มๆครับโอ้โห
ลูกนี้กองหลังของเชียงรายก็พลาดนะครับ คือตัวด้านขวาเนี่ยไม่ได้บีบมาช่วยนะครับแล้วบอลมันพอข้ามบลินเนอร์ปุ๊บก็เสร็จเลยครับเนี่ยครับทีนี้ป๊อปก็สวนกลับไปครับตกพื้นจังหวะหนึ่งแล้วก็ผ่านมืออภิรักษ์วรวงศ์ครับ โอ้นี่คือการยิงตรงกรอบผลแรกในเกมนี้ของเมืองทองด้วยนะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำมาเลยครับ
ประตูที่6ของแล้วก็เป็นอีกครั้งที่โอ้โหดูลีลาครับ
โอ้โห สไลด์ขาคู่เลยครับ
<laughs>